สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปสหายฟิชชิ่งรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับวันนี้เราอยู่กันกับเหยื่อปลอมหนึ่งตัวนะครับจากค่าย MB FISHING นะครับที่ทางค่ายเนี่ยแจ้งมาว่านี่คือแมลงนะครับแมลงรุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับน้าหนวดให้ชื่อว่ารุ่นหนึ่งคงกระพันชาตรีนั่นเองนะครับมาดูที่แพ็กเกจกันก่อนด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับ MB FISHING นะครับ background ด้านหลังก็จะเป็นรูปปลาคราฟนั่นเองสินค้าตัวนี้นะครับกำลังถูกผลักดันให้เป็น โอท็อป ของทางนครปฐมด้วยนะครับรายละเอียดการติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะครับ MB FISHING นั่นเองนะครับด้านหลังไม่มีรายละเอียดอะไรนะครับแอบเสียดายอยากให้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ไว้บ้างนิดนึงเพื่อสื่อสารกับผู้บริโภคนั่นเองครับสัมผัสแรกกับเจ้าแมลงรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้น้าหนวดต่อท้ายให้รุ่นหนึ่งคงกระพันชาตรีนะครับจากที่ได้คุยกับน้าออสลั่นทุ่งนะครับผู้ออกแบบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมีวิธีการออกแบบที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับมาจากจินตนาการของตัวน้าออสเองนั่นแหละนะครับออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ให้ตามจินตนาการของตัวเองนะครับแล้วก็ทำมาเป็นในรูปแบบของแมลงนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นทุ่นตกปลาหมอนะครับแล้วก็จะมีกาดกันสวะที่ทำมาจากเอ็นนะครับแล้วก็มีการชุบน้ำยางด้วยนะครับทดสอบทางกายภาพเนี่ยกาดกันสวะเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาไปทดลองใช้งานให้ดูแล้วกันนะครับด้านหน้านะครับตัวปีกเนี่ยก็เป็นกาดกันสวะด้วยแล้วก็ห่วงนะครับด้านหน้าแข็งแรงแน่นอนนะครับกึ่งๆจะเป็นกบไม้กบกระโดดอะไรประมาณนั้นนะครับ action ออกได้สอง action นะก็จะมีรายละเอียดที่ท้ายนะครับและถ้าถอดใบหลิวที่ท้ายออกเนี่ยก็จะเป็นอีก action หนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดสัมผัสแรกของเจ้าแมลงนะครับรุ่นหนึ่งคงกระพันชาตรีทดสอบสเปคกันนะครับสเปคขนาดสี่เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ เจ็ดถึงแปด กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับชั่งน้ำหนักกันดูก่อนนะครับว่าน้ำหนักของแมลงรุ่นหนึ่งคงกระพันชาตรีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัมนั่นเองนะครับอยู่ในสเปคครับมาทดสอบทางด้านการลอยน้ำกันบ้างนะครับด้วยสเปคที่ว่ามาสี่เซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดถึงแปด กรัมนะครับไปดูกันด้านในเป็นทุ่นนะมาลุ้นกันนะครับว่าเจ้าแมลงจะลอยหรือเปล่านะครับไป แมลงจมนะครับแมลงรุ่นหนึ่งเป็นงานจมนะครับนี่คือรายละเอียดการทดสอบการลอยน้ำเช็ครายละเอียด body กันบ้างนะครับมาวิเคราะห์กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็มีการผสมผสานนะครับระหว่างวัสดุหลายอย่างนะครับด้านในนี้ก็จะเป็นทุ่นตกปลาหมอนะครับมีเอ็นนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกาดกันสวะปีกด้านหน้านะครับน่าจะเป็นวัสดุชนิดหนึ่งนะครับที่มาประกอบกับตัวทุ่นได้นั่นเองนะครับก็ใช้เป็นกาดกันสวะได้เช่นกันขนาดนะครับเช็คสเปคกันอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง เซนติเมตรโดยรวมนะจากด้านหน้าถึงด้านท้ายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นขนาด body อย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ประมาณ สอ งจุดห้า เซนติเมตรนะครับนี่คือขนาดของตัว body นะครับแล้วก็ความกว้างของตัว body นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งจุดประมาณเดี๋ยวนะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ความสูงของตัว body นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเช่นกันนะครับด้านหน้ามันก็คงจะออกแนวกลมๆหน่อยนะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับในส่วนของตัว body ของเจ้าแมลงรุ่นหนึ่งครับต่อกันที่ชุดท้ายหรือชุดเบ็ดกันบ้างนะครับตัวนี้ต้องเรียกว่าชุดท้ายหรือชุดเบ็ดเลยนะครับเพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยถูกยัดเข้าไปข้างในแล้วนะครับเป็นเบ็ดขนาดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับมีกาดกันสวะก็คือตัว N นั่นเองนะครับที่ผ่านการชุบน้ำยางด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวคงตัวเป็นอย่างดีนะครับชุดท้ายเนี่ยหรือว่าชุดเบ็ดเนี่ยก็เป็นเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ที่มีการประกอบชุดท้ายเนี่ยยัดเข้าไปในตัว body อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกหมุนใช้เป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับซึ่งการประกอบแบบนี้จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ต่อด้วย split ring สีทองแล้วก็ใบหลิวสองใบนะครับซึ่งเป็นใบไม้ใบทรงใบไม้นะครับหันหลังเข้าหากันตรงนี้นาออสลั่นทุ่งเนี่ยได้ทดสอบมาแล้วว่าการใช้ใบทรงใบไม้แบบนี้หันหลังเข้าหากันเนี่ยแหละลั่นดีเหลือเกินล่ะครับและนั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าแมลงรุ่นหนึ่งคงกระพันชาตรีจากค่าย MB Fishing นะครับเป็นแมลงรุ่นแรกนะครับที่น้าหนวดได้พูดคุยกับทางนาออสลั่นทุ่งนะครับทบทวนสเปคอีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อแมลงรุ่นหนึ่งคงกระพันชาตรีอันนี้น้าหนวดต่อให้นะครับขนาดสี่เซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดถึงแปด กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นั่นเองนะครับ action สามารถสร้างได้สอง action เลยถอดใบหลิวแล้วเล่นก็ได้นะครับหรือจะใส่ใบหลิวเพื่อให้มีการเคาะของเสียงต่างๆของใบหลิวก็ได้เช่นกันนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับรุ่นหนึ่งตัวนี้วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆมา present ให้ทุกคนได้ชมอีกจากค่ายนี้บอกได้เลยนะผลงานสวยมากน่าเก็บสะสมบ๊ายบายปุ้น